สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้เราอยู่กันที่ร้านล้อเกวียนนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะพาเที่ยวชมโซนงานมือกันนะคะ ซึ่งเป็นโซนที่อยู่ด้านหลังเรานี่เองค่ะ เป็นโซนงานมือทั้งนั้นเลยนะคะจะเป็นงาน handmade นะคะจะสังเกตได้ว่ามีทั้งสร้อยนะคะ แล้วก็มีเครื่องประดับมากมายเลยค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ และนี่ก็คือสร้อย handmade นะคะ เรามีหลายรูปแบบมากเลย ใส่ได้ทุกโอกาสเลยค่ะ มาเลือกชมได้เลยนะคะ และก็ยังมีแหวน handmade นะคะ เป็นงานมือทั้งนั้นเลยค่ะ ใส่ได้ทุกโอกาสเลยนะคะ ไม่ว่าจะใส่ไปเที่ยวทะเลหรือจะใส่ออกงานนะคะ บอกเลยว่าสวยสุดๆเลย นี่และราคาก็ย่อมเยามากๆเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นกิ๊บติดผมนะคะ นี่ และตรงนี้ก็จะเป็นงานสร้อยข้อมือค่ะ นี่ทั้งสายหนังแล้วก็เป็นเปลือกหอยหรือจะเป็นลูกปัดนะคะเอานะหลากหลายแบบให้เลือกเยอะมาก จริง ๆ คือถ้าเข้ามาที่ร้านล้อเกวียนเนี่ยรับรองว่าละลานตาสุดๆเพราะของมีให้เลือกเยอะจริง ๆ ค่ะ และวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สุขสันต์วันปีใหม่ให้ทุกท่านค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย